อรวรรณสรรสิ่งสร้างนามครู สันติคอยค้ำชู ดวงจิต ชานุพันธ์เพลิดพลู ครูสร้างศิษย์ดี วัดวานเพียงพินิจ เพลิดพิศ อรวรรณ
ครับ สวัสดีครับพี่อรวรรณ เนื่องในโอกาส ครบรอบ การทำหน้าที่ที่จะต้องเกษียณอายุราชการของพี่ ในวันที่ 30 กันยานี้ นะครับ ก็ ภาพทรงจำดีๆที่พี่มีให้กับ วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ น้องๆทุกคนก็รู้สึกใจหายนะครับ เช้ามาพี่มาเซ็นชื่อพี่ก็จะมานั่ง คุยกับ น้องๆที่หน้า ห้องบุคลากร ภาพของการขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงาน นะครับ การทำหน้าที่ของพี่ ก็ ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิตการรับราชการ พี่เป็น พี่ที่ดี ให้กับ ผมให้กับน้องๆทุกคน ตลอด ระยะเวลาที่ผมมาทำงานที่วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ก็1 ปี กับอีก10 เดือนนะครับ พี่ซื้อปาท่องโก๋ มาให้ผมกินกาแฟ การเข้าร่วมประชุมพี่ก็เสนอความคิด ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ กับวิไลและ กับน้องๆนะครับ เนื่องในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณ ในความ ตั้งใจ ที่ทำงานร่วม กับ น้องๆแล้วก็ทำงานให้กับ วิทยาลัย พี่เสียสละการทำหน้าที่ของพี่ก็ถือว่า สมบูรณ์จบ ชีวิตราชการด้วยความสง่างาม หลังจากนี้ไป พี่ก็คงมีความสุขกับครอบครัว แล้วก็ บ้านนี้เป็นบ้านที่สองนะครับที่ยังต้อนรับพี่อยู่ตลอดพี่แล้วก็ทาง วิไลก็คง มีอะไรก็คงจะต้องขอความช่วยเหลือคำแนะนำ เราคงไม่ตัดขาดจากกัน ที่นี่พี่มาได้ตลอดเวลานะครับ หลังจากวันที่30กันยาแล้ว พี่อาจจะลืม ยังมาทำงานอยู่พวกเราก็ยังยินดีต้อนรับพี่อยู่นะครับนั้นก็คงเป็น วาระ ของการรับราชการเมื่อ ครบ อายุ60ปีก็ต้องเกษียณอายุราชการไป นั้นสุดท้ายก็ขอให้พี่มีความสุขไม่เจ็บไม่จน แล้วก็ อย่างไรก็ขอให้กลับมาเยี่ยมกันได้ตลอดนะครับเพราะก็อยู่ไม่ไกลกัน นั้นก็ขอให้ครอบครัวพี่แล้วก็ตัวพี่มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับผม สวัสดีครับพี่อรวรรณครับ
คุณครูอรวรรณ สันติชานุวัตรครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ เกิดวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 คุณครูเป็นชาวบุรีรัมย์โดยกำเนิด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาการจัดการ และสาขาการตลาด จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ด้วยความเป็นบุคคลที่ใส่ใจในการศึกษาหาความรู้ ครูอรวรรณได้พัฒนาตนเองในการปฏิบัติงานและศึกษาในระดับสูงขึ้น เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการจัดการเรียนรู้และงานที่ได้รับมอบหมาย โดยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารอาชีวศึกษา จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร คุณครูอรวรรณ สันติชานุวัตรได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้รับราชการในตำแหน่งครู2ระดับ2ที่โรงเรียนสารพัดช่างอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2526 และย้ายมาดำรงตำแหน่งครู2ระดับ2 โรงเรียนสารพัดช่างบุรีรัมย์ ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2528 ดำรงตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนสารพัดช่างบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2530 ดำรงตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 5 วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 ดำรงตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 5 วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2536 ดำรงตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 7 วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2542 ดำรงตำแหน่งอาจารย์3ระดับ 8 วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ อัตราเงินเดือน 61,540 บาท ปีพุทธศักราช 2541 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตริตาภรณ์ช้างเผือก ปีพุทธศักราช 2543 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ปีพุทธศักราช 2547 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ปีพุทธศักราช 2551 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา คุณครูอรวรรณเป็นบุคลากรที่มีคุณค่ายิ่งของวิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ สามารถปฏิบัติหน้าที่สอนด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู มีการถ่ายทอดและเทคนิคการจัดการเรียนรู้ที่สร้างองค์ความรู้ให้แก่ลูกศิษย์อย่างหลากหลาย โดยคำนึงถึงวัยวุฒิและคุณวุฒิของผู้เรียนเป็นสำคัญ ในยุคแรกของการจัดการเรียนการสอน คุณครูอรวรรณรับผิดชอบการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สาขาวิชา พิมพ์ดีดไทย อังกฤษ ได้รับการกล่าวขวัญจากลูกศิษย์ด้านการสอนที่เข้าใจง่าย ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และปฏิบัติได้ในเวลารวดเร็ว เมื่อวิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์จัดการเรียนรู้หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ครูอรวรรณได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าคณะวิชาพาณิชยกรรม หัวหน้าแผนกวิชาการบัญชี ได้มีโอกาสนำนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ซึ่งผู้เรียนได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์เข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและระดับชาติอยู่เสมอ ด้วยความเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านวิชาชีพ ครูอรวรรณจึงมักได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ในการเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการอยู่เนืองนิด และเป็นที่ปรึกษาสำนักงานบัญชีต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง ด้วยคุณสมบัติของนักบัญชีที่ประกอบด้วยความละเอียดถี่ถ้วน ความรอบคอบ คุณครูอรวรรณได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่หัวหน้างานการเงิน หัวหน้างานการบัญชี ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ มุ่งคำนึงถึงผลประโยชน์ของทางราชการเป็นหลักสำคัญ และได้รับคำกล่าวชมจากท่านผู้อำนวยการสุพจน์รักษาทรัพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ในสมัยนั้นว่า อาจารย์อรวรรณปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจริงๆ แม้แต่เงินทอน 25 สตางค์หรือ 50 สตางค์ก็ยังต้องนำมาส่งคืนให้ผู้รับเงินคนนั้นๆเป็นกิจนิสัย ความเป็นบุคคลที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มองโลกในแง่ดี แม้บางครั้งอาจจะแฝงลีลาการเจรจาแบบห้วนๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนบุรีรัมย์ แต่ทุกคนทั้งผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน บุคลากร และลูกศิษย์ที่ได้มีโอกาสรู้จักคุณครูอรวรรณ มักกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ครูอรวรรณไม่เคยละทิ้ง หรือไม่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลใครเลย หลายครั้งคุณครูอรวรรณเป็นที่พึ่งทางใจและทุนทรัพย์ให้น้องๆ และไม่เคยทอดทิ้งผู้ใด แม้ช่วยอะไรไม่ได้ ท่านมักมีคำพูดให้กำลังใจเพื่อนๆน้องๆอยู่เสมอ ครูอรวรรณเป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เข้าใจบุคคลรอบข้าง และสามารถชี้แนะแนวทางแก้ปัญหาได้อย่างชาญฉลาด คุณครูอรวรรณเป็นบุคคลที่วางแผนแนวทางการดำรงชีวิตได้อย่างมีแบบแผน ท่านเตรียมการในชีวิตวัยเกษียณ ด้วยการมีความสุขอยู่ท่ามกลางพี่น้องและหลานๆ การใช้ชีวิตเรียบง่าย และไม่เป็นภาระต่อผู้ใด ในภาพจำของท่านจะยังคงมีพี่น้องวิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์อยู่เสมอ ดังเช่น สมาชิกวิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ทุกคน ที่จะมีคุณครูอรวรรณสันติชานุวัตรตราตรึงอยู่ในหัวใจตลอดกาล อวนอบคิดจิตพทูครูอรวรรณ งามรันจวนนวลพันสรรสิ่ง จิตแห่งครูครบครันคณาเนือง ศิษย์เทิดครูพร้อมพริ้ง มอบไว้ บูชา